DENZA Harmony เปิดโชว์รูมใหม่พร้อมศูนย์บริการครบวงจร ปักหมุดถนนศรีนครินทร์กรุงเทพเพิ่ม นายหลี่ซั่วหลาน ผู้อำนวยการภูมิภาคประจำประเทศไทยกล่าวว่า Harmony Auto Group ผู้จำหน่ายรถยนต์ระดับพรีเมียมระดับโลก ได้เดินหน้าขยายเครือข่ายในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง โดยการเปิดตัวโชว์รูม DENZA Harmony สาขาศรีนครินทร์อย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ โดยชูจุดเด่นที่มีพื้นที่จัดแสดงรถยนต์ที่ออกแบบใหม่ เพื่อให้ลูกค้าสัมผัสกับเทคโนโลยีล้ำสมัย จากแบรนด์ Denza ได้อย่างใกล้ชิด ภายในโชว์รูมประกอบด้วยหลากหลายโซน พร้อมทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ ที่ผ่านการอบรมอย่างเข้มข้น ไว้คอยให้บริการด้วยความเป็นมืออาชีพ โดยที่เปิดทำการมาตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ได้ส่งมอบรถ Denza ไปแล้วมากกว่า ห้าร้อย คัน ทำให้ DENZA Harmony สาขาศรีนครินทร์เป็นดีลเลอร์ที่มียอดขายสูงสุดในประเทศไทยอีกด้วย ทั้งนี้ Harmony Auto ยังเป็นผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า บี วาย ดี โดยมีโชว์รูมเปิดให้บริการแล้ว หก สาขา ในเขตกรุงเทพและพื้นที่ใกล้เคียง ได้แก่ บี วาย ดี Harmony สาขากัลปพฤกษ์ บี วาย ดี Harmony สาขาปทุมธานีคลองสอง บี วาย ดี Harmony สาขารังสิต บี วาย ดี Harmony สาขาสำโรง บี วาย ดี Harmony สาขาพิบูลสงคราม และ บี วาย ดี Harmony สาขาสายไหม โดยในอนาคตเราจะเปิดสาขาเพิ่มเติมเพื่อรองรับความต้องการของตลาดที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และตอบโจทย์ลูกค้าที่หลากหลายกลุ่มให้ได้ดีที่สุด